น้องบูมวันนี้เรา จะให้น้องบูมไปไหนดีเนี่ย
ไปอนามัยอะครับ
บูมไปช่วยเขารดต้นไม้นะลูกตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้หนูต้องไปช่วยเขาพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็กลับ
นางขาวเชิดชายหญิงชราวัย 72 ปีกับบูมลูกสาววัย 41 ปี
แม่จะเอานวดให้แม่หน่อยเขาไปนวดทายาอยู่นะ
ที่มีภาวะออทิสติกแต่กำเนิด ใช้ชีวิตดูแลกันและกัน โดยมีเบี้ยยังชีพผู้พิการและผู้สูงอายุเป็นรายได้หลัก
ลูกไหมลูก
ไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
บูมรักแม่ไหม
รักแม่ที่สุดเลยครับไม่
อ่ะ แม่ก็รักบูมนะ
ครับ
อุ่นจะเที่ยวไหนนะลูก อยู่บ้านกับแม่ ไม่มีใครก็แม่ก็มีบูมคนเดียวนี่แหละ ห้ามดื้อนะลูก
ห้ามดื้อ
ไม่ดื้อนะ เดี๋ยวขนม
ส่วนอาหารการกินในแต่ละวันมีผู้ใจบุญสนับสนุน
พอ
และมีข้าวก้นบาทจากวัดใกล้บ้าน ช่วยประทังชีวิตในยามหิว
เนี่ยก็ถ้าเจอคุณนายปูอย่าลืมบอกสั่งขนมนี้มากินอีกนะ ขนมอร่อยอร่อยบอกเขา
อร่อย
อย่าออกไปไหนนะทีหลังอยู่บ้านนะแม่จะลงไปสวนนะน้องบูมอยู่บ้านนะอย่าออกไปไหนนะนั่งรอแม่อยู่นี่
ครับผม
แปลงผักขนาดย่อมคือแหล่งทำกินเดียวของยายขาว ที่ใช้เก็บขายเป็นรายได้เฉลี่ยวันละ 50 บาท ซึ่งเพื่อนบ้านแบ่งไว้ให้ทำกินโดยไม่ได้คิดค่าเช่า
อาศัยข้าววัด <laughs> คนข้างบ้านเขาเอาข้าววัดมาเขาก็เรียกให้กินตอนนี้มันแล้งหาไม่มีอะไรถ้าอมก็ไม่มียอด เพราะได้นิดได้หน่อยก็มีความสุขแล้วก็ แม่ได้700ลูกสาวได้800ก็ค่าบ้านเดือนละ1,000ค่าน้ำค่าไฟนะเดือนละ1,000
ยายขาวยอมรับว่าการเลี้ยงลูกพิการลำบากมากเป็น2เท่า ช่วงแรกมีสามีเป็นกำลังหลัก แต่เมื่อพ่อบ้านจากไปนานแล้ว แม่ลูกแทบอับจนหนทาง เพราะญาติพี่น้องต่างก็ลำบาก แต่บุญวาสนาช่วยให้ยายขาวกับลูกมีเพื่อนบ้านที่ประเสริฐ ไม่เคยผลักไส เอื้อเฟื้อมาตลอดกว่า 40 ปี
ตอนที่พ่อก็เสียมาดิลำบากมากเงินไม่มีเลยสักบาท แถมมาเป็นหนี้เขาเขาก็มาขนเอาของไปหมดเลยของที่เหลืออยู่ในบ้านนะ น้องบูมันรู้สึกว่ามันจะอดกินตอนนั้นน่ะมันก็เลยออกหากินมันก็เลยไปอยู่อนามัยนี่แหละแต่ก่อนอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนแม่ก็ขายของอยู่หน้าบ้าน ก็พอให้ลูกได้กินอยู่
เจ้าบูม
โรมลุกขึ้นลูก
สวัสดีจ้า น้องบูมวันนี้นะท่านนายกวิทยาได้ห่วงใยแก่ผู้ยากไร้เป็นประจำวันนี้ก็ได้ฝาก ข้าวสารและเครื่องดื่มมานะท่านนายกวิทยาจะใส่ใจกับผู้ยากไร้ในเขตจังหวัดชลบุรีทั้งหมดมีความห่วงใยท่านนายกวิทยาคุณปื้มนะได้ฝากมาให้ กำลังใจ ให้น้องบูมต่อสู้แต่อุปสรรคต่างๆทั้งหลายท่านนายกวิทยาเป็นห่วงเป็นใยนะคะวันนี้ได้ฝากมา เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ
ขอบคุณครับยกมือด้วย
นอกจากเพื่อนบ้านจิตอาสาที่ช่วยสนับสนุนการดำรงชีพในทุกๆด้าน ยังมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ที่ดูแลตรงกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ช่วยให้การเข้าถึงกลุ่มเปราะบางรวดเร็ว พร้อมเป็นกำลังใจและส่งต่อสิ่งของใช้ที่จำเป็นให้กับ2แม่ลูก
วันนี้นะมาเยี่ยมน้องบูมกับครอบครัวก็ถ้าแม่เล็กมีอะไรที่ พอจะให้ทางอบจ.ทางสจ.ช่วยได้ก็ให้แม่เล็กได้ติดต่อประสานงานในครอบครัวเปราะบางนี้ด้วย
เขาก็ ไม่เคยได้มาขอร้องอะไรเราให้ช่วยเหลืออะไรแต่เราด้วยเห็นความสภาพของเขา เราอดไม่ได้ที่จะแบบให้ดูแลบ้างอะไรบ้างเพราะว่า ก็ให้ที่ปลูกทำมาหากินปลูกผักปลูกอะไรเนาะขอบคุณครับ
พี่บูมสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างวันนี้พี่บูมกวาดตรงไหนบ้างนะเนี่ย อ๋อตรงนี้ โอ้เลี่ยมเลยนะเดี๋ยวพี่บูมกวาดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่บูมมาช่วยพี่เกดขน ใช่ใช่เหมือนเดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จพี่บูมก็นั่งพักก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเหนื่อย บางทีเนี่ยอารมณ์เขาจะปรวนแปร นะคะซึ่งถามว่าเป็นได้แต่ว่าเขาไม่ถึงขั้นจะต้องออนยาวันนี้พี่บูมทำเช่น กวาดหรือว่าล้างจานวันนี้ให้ค่าขนม100 บาทหรือว่าเวลาที่เขาขายของแม่เขาจะขายผักเราก็บอกเดี๋ยวฝากซื้อแล้วก็เหมือนช่วยสนับสนุนครอบครัว
ภาวะออทิสติกที่บูมเป็นปัจจุบันคงที่สามารถสื่อสารและใช้ชีวิตอยู่ได้ในสังคม อีกทั้งยังช่วยเป็นจิตอาสางานบริการภายในรพสต.บางสะเร ซึ่งเป็นวิธีการบำบัดออทิสติกที่เรียบง่ายแต่ได้ผล คือมีสังคมช่วยกันประคับประคองเอาใจใส่ดูแล ลดการใช้ยาซึ่งมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพ พิชยุทธ นวลสนิทถ่ายภาพจินตนากุศล NBT ภาคกลางรายงาน